ช่างโซดาแฟมิลี่มาแล้วครับอ้าวมื้อนี้เฮาก็มาลงงานหม่องใหม่นะครับ นี่แหละครับ เป็นโรงสีเก่านะครับหม่องนี้
นี่ครับ
หม่องเก่านั่นบ่แล้วนะครับ มีปัญหากันเล็กน้อย อ่า เงินก็ได้บ่หมดดอกครับ นี่ปล่อยถิ้มไว้นั่นล่ะครับ ครับบ่ให้เงินเฮาก็บ่เฮ็ดไปเฮ็ดเท่านั้นล่ะครับ นี่ เอาครับ นี่หม่องนี้ลงหม่องใหม่เอามาเบิ่งนำกัน ตอนนี้ผมกำลังมาช่วงบ่ายนะครับ มาเข้าแบบ อ๋อครับ ตอนนี้ผมนี่เข้าแบบ เทปูนนะครับ ผมนี่ตั้งกล้องไว้นะครับ โอ้มั่ว นี่ครับ มีพ่อน้องกับไฟจอบก่ออิฐอยู่นะครับ ตอนนี้ อืม
เบอร์คือเขาล่ะครับนี่
เอ้าภาพมันเป็นหยัง ย้อนแสง
อ๋อกินหมดด้วยล่ะ เป็นไงไม่เกี่ยวกันมา
พญาหนองว่ามีเขียวก็มาด้วยครับนี่ นี่ก้ออิฐแดงนะครับ นี่ มีฟ้ามีไฟหมดแล้วครับ แต่งานอยู่หนองหัวงัวนี่ว่าได้ไฟแล้วครับอืมดีอยู่บ่ได้เฮ็ด อันนี้เฮ็ดก็บ่ได้เงินแล้วครับนี่ เอาคนนี้ตั้งกล้องไว้แล้วครับนี่เดี๋ยวไปลุยกัน เข้าแบบนะครับ
นี่แหละครับเฮ้ยคนซื้อเนี่ยมันกินมันกินมันกินนานครับใช้กับมือเป็นปัดต่างครับ ไอโว่มันทำไอโว่เหรอครับ ของแม่ ของแม่ เป็นเบิร์ดดิ ก็ได้ตบ
ข้างใต้ เจ้านั่นวัดข้างใต้ก้อนแรก เดี๋ยวเดี๋ยวไปมันไม่ติดประตูสอง
ยัง ข้างหน้าโจนไหม ก้อนแรก ช่องไหมช่องช่องช่องง่ายไหม ลงต่ำๆดู
ก้อนแรก
มองบากมองบากมองแกก้อนแรกไหมก้อนทุกแรกเลยไหมเออนะ
ร้อยสามสิบห้า สามห้า ร้อยเกี่ยวบ้านที่ไหนไม่เป็น อ่า
อ่าสามหก เจ้าสามเจ็ด ใส่เจ็ดสองเลยใส่ด้วย ไม่เจ็ดแต่เจ็ด
แต่ห้าเมตร
สามเจ็ด นั่นละ งาน ก็แล้ว
สาม
เชือกฟ้าเชือก
โอ้ยอุ้ย ปีนท้องเลย
เอานี่แหละครับ ตอนนี้ก็เขาแบบด้วยนะครับ นี่แหละเป็นก้ออิฐแดงนะครับอ้อมหลังนะครับเป็นออฟฟิศนะครับเป็นเห็ดนี่ นะครับคลิปนี้ไปก่อนครับฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณานะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับขอบคุณครับ นี่เป็นประตูนะครับนี่